ฟลอเรนติโนหลุดแฮะตานี้มาจัดไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมตอนนี้ยังอยู่กับคลิปดองของผมนะครับ อันนี้เป็น rank อย่างที่ได้เห็นไปตอนต้นคือกะอัดไว้แหละแล้วค่อยมาไอ้นี่ทีหลังอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนั้น พูดไม่ได้นะครับ ก็เลยมาพากเอาทีหลังเอาแล้วกันเนาะโอเคตอนนี้ผมฟลอเรนติโนหลุดนะครับ เนื่องจากว่าทีมผมต้องแบนไฮยาเตะคือผมรำคาญไฮยาเตะมากกว่าไงผมเลยบอกว่าปล่อยมาเลยฟลอเรนติโนเดี๋ยวผมกดเอง แล้วตอนแรกจะเลือกมาจามากดทีนี้ว่า mage มันเยอะเกินไป อะไรอย่างนี้นะครับ roam ก็เป็น mage ผมเองก็เลยเลือกเอมิลี่มากดมันแทนนะครับ คือในช่วงเนี้ยผมได้เวล2ก่อนเขานะครับ มันชนะชัวร์อยู่แล้วผมก็เลยใส่เลยนะครับผมเป็น first blood ไปนะครับ คือเมื่อกี้ผมได้ตี creep ก่อนไงเลยพยายามเก็บให้มันเวล2นะครับ แล้วก็ เขามีเวล1อ่ะเขามีแค่ปาดอกไม้ยังไงเขาไม่มีทางชนะเราอยู่แล้วนะครับ ก็เลยถือเป็นโชคดีไปที่เขาเวลช้ากว่าเราเนาะได้ไปแล้วครับผมตัวหนึ่งแต่ถ้าสมมุติเวลไม่ช้ากว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เราเลเวล4เนี่ยเรากด ulti มาเนี่ยชนะชัวร์ๆครับ เพราะว่าอัตราการลด damage เราเนี่ยมันมีเยอะนะครับ มันลดเป็นหน่วยก็จริง แต่ว่าฟลอเรนติโนมันทำ damage ต่อเนื่องเนาะ เพราะฉะนั้นลดไปเป็นหน่วยก็ถือว่าเยอะนะครับผม นี่ครับมาแล้วชึบชึบชึบเวลาเตะเนี่ยพยายามเตะให้โดนเขาตัวเดียวนะครับ มันจะแรงงี้ เพราะว่า skill มันเนี่ยถ้าเตะโดนตัวเดียวจะแรงขึ้น 50% นะครับ อันนี้เขาพยายามสู้ผมสู้ไม่ได้ เรียบร้อยตายหนึ่งตัว <laughs> ง่ายๆนะครับ ยิ่งโดยตอนมี ulti เนี่ยเราเตะเขาตายไวมากประมาณ 3 วิก็ตายแล้วนะครับ ถ้าเตะโดนเป้าหมายเดียวนะ อันนี้คือวิธีการสู้คือเราต้องพยายามเตะให้โดนตัวเดียวนะครับ เวลา เราเล่นเอมิลี่ 1-1 เจอในเลนใครนะครับผม ก็แค่นี้แหละครับ มัน ชนะในช่วงเวล4เราจะไปแพ้จริงๆในช่วง late game มากกว่า ถ้าหากว่าเราในช่วง late game เนี่ยเรามีของแบบถ้าออกเซตผมนะ ต้องเปิดก่อนนะครับ ถ้าเปิดก่อนอ่ะจะมีโอกาสชนะ แต่ถ้าสมมุติว่าโดนเปิดเนี่ยมีโอกาสแพ้นะครับ แต่ช่วงต้นเกมจะเปิดก่อนหรือโดนก่อนโอกาสชนะค่อนข้างจะ 100% นะครับ เกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะ ถ้าเราเล่นไม่พลาดนะ ตีเก็บนกเก็บอะไรไปครับ นี่ได้นกปุ๊บ ตอนนี้เราของนำอยู่ครับ ก็เวลาจะบวกก็เตรียมดูเขามา gank เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูตัวป่าเขาด้วยนะครับ ว่ามา gank หรือเปล่าเวลาที่เราจะบวกนะ ตอนนี้ผมไม่ได้ดูผมพูดตรงๆเลย เพราะฉะนั้นผมก็พลาดไป เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องเอาไปทำตามนะครับ เราสามารถเดินไป gank เลนกลางได้ครับเหมือน offlane ปกติทั่วไปเนาะ อันนี้เขาเดินผ่านมานะครับเลยเตะเลย แต่มันเยอะเกินไป เตะโอ้โหแรงมาก เนี่ยอันเนี้ยที่ผมไล่เพราะว่าถ้าผมกลับยังไงผมก็ไม่รอดแล้วล่ะ flicker ก็ไม่มีครับ ผมเลยต้องเอาแล้วล่ะ เพราะเลยก็เลย flick ไป Q แทนเลยดีกว่านะครับ คือเวลาที่เราตายหรือเราพลาดเนี่ยให้เราเขาเรียกว่าพยายามทำอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นประโยชน์ก่อนตายสักนิดหนึ่งก็ยังดีอย่างน้อยมันจะได้คุ้มๆนะครับ อันนี้ผมก็เข้าเตะเลยครับ ไม่มีรอ เพราะว่า creep ตายหมดแล้วยังไงเหลือเขาตัวเดียวเขา ulti ออกนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะถ้าเขา ulti เข้าตายแน่นอนเขาเลือดน้อยกว่าผมเยอะเลยเนี่ยตอนนี้ตัวป่าเขามา gank นะครับเห็นไหมถามว่าทำไมผมถึงสู้ต่อนะครับไม่หนีนะครับเพราะว่าโอกาสหนีเนี่ยมันต่ำผมเลยสู้ไปเลยอีกอย่างนะคิกแนกเรากำลังจะมาแล้วด้วยครับถ้าเรายื้อได้นานที่สุดอะ คิกแนกได้2ก็จะคุ้มไม่รู้ได้เท่าไหร่อะเรามาดูกันโอเคได้2ครับผมเห็นไหมคุ้มอันนี้คือเวลาแบบตายพยายามจะเอาอะไรกลับไปให้ได้สักอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ คือผมไม่คิดหรอกว่าผมจะตายผมคิดว่าผมน่าจะยื้อได้อีกสักพักหนึ่งจนคิกแนกมาทันปรากฏว่าแม่งไม่ทัน damage เขาก็สองคนก็แรงพอที่ฆ่าผมได้ก่อนที่คิกแนกจะมานะครับผม แต่คือต่อให้คิกแนกไม่มายังไงก็ต้องสู้อะมีโอกาสลุ้นเพราะว่าถ้าหนีอะมันไม่มีลุ้นเลยหนียังไงมันไม่รอดแน่นอนอะเมื่อกี้ ก็เลยสู้ดีกว่า ผมลืมเลยลืมพูดเรื่อง item ไปคือจริงๆแล้วเซตเนี่ยมันเป็นเซตแบบอารมณ์ประมาณ burst damage นะครับผม คือสามารถออกเกราะเพิ่มได้ไหมได้อันนี้มันแล้วแต่คนจริงๆนะสำหรับเอมิลี่นะเราจะออกเกราะให้เรายืนนานและเตะได้เยอะก็แล้วแต่นะครับแต่ตานี้ตัวบางเขาอ่ะมันเป็นตัวสำคัญไงผมเลยคิดว่าบางทีถ้าเพื่อนล้วงไม่ได้เนี่ยผมสามารถที่แบบจะไปเตะ เทลให้ตายทีเดียวได้ไปเตะเซฟิล่าให้ตายภายในทีเดียวได้อะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นเซตนี้นะครับกะแบบว่าเปิด ulti ปุ๊บ flicker เข้าไปเตะทีเดียวตายเลยจบแล้วผมก็ออกแค่นั้นง่ายๆคือไม่กะจะยืนนานนะครับเพราะว่า คือเรายืนนานมันเสียเปรียบนะสำหรับตาเนี่ยเพราะว่ามีฟลอเรนติโนซึ่งเป็น true damage อ่ะมันเลยไม่น่าจะไม่ค่อยน่ายืนเท่าไหร่แล้วก็มีต้นไม้นะครับที่เป็น เปิด Nature Realm นะครับมี slow รอบตัวมันก็ไม่น่ายืนอีกแหละมีเอลสูด้วยอะเอลสูมูลาถ้า skill 1 up เต็มก็เจาะเกราะ 100% ยิงแม่นๆหน่อยก็ไม่น่ายืนอีกก็เลยออกเป็น damage ล้วนไปเลยดีกว่าเตะครั้งเดียวปุ๊บจบออกตายก็ตายช่างแม่งถือว่าเราเตะตายแล้วตัวหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนี่อันนี้คืออารมณ์นะครับ เหมือนเดิมครับผมเนี่ยเราก็ไป gank กลางบ้างก็เป็น offlane ปกติทั่วไปนะเคลียร์ creep เสร็จก็ gank กลางเพื่อนได้ก็สวยเปิดตีมาก็เข้าไปเตะเลยครับอันนี้มันติดพุ่ม <laughs> เซฟิล่ากดอมตะออกมาพอดี ก็แค่นี้ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็กลับเราก็ใจเย็นนะครับเราก็กลับเลนเราเข้ามาต่ออย่างนี้เราก็ ช่วยเพื่อนไปบ้าง นี่เวลาหนีเนี่ย skill 2เนี่ยมันช่วยหนีได้ครับเวลาที่เราโดน slow เพราะเราถูก slow เราจะวิ่งช้านะครับแต่ตอนเรา skill 2เนี่ยเราจะเคลื่อนที่ปกตินะมันจะไม่ช้าเพราะฉะนั้น ใช้ skill 2ในการออกได้นะครับตัวนี้ เนี่ยแต่พอช่วงเนี้ยเราจะสู้ฟลอเรนติโนไม่ได้แล้วเพราะว่าเรากดเขาไว้2ตัวเขาก็จะไม่ค่อยสู้กับเราแล้วแหละถ้าแบบเราจะ kill ได้นะเขาต้องบวกกับเราเพราะถ้าสมมุติเขาไม่บวกกับเราเขาก็ ulti ออกเราไล่ไม่ทันถ้าเขาอยู่ติดป้อมอย่างนั้นนะแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีป้อมแล้วอันนั้นเราสามารถ skill 1 slow เขาแล้วก็วิ่งตามไปเตะอันนั้นอาจจะทันอยู่นะครับผมอันนี้อย่าเอาไปทำนะครับผมหนีป่าเขาหายเลยใส่เลยเตะโป้งโป้ง นี่เรียบร้อย แม่งมาได้จังหวะพอดีเป๊ะเลยเตะปุ๊บนี่เอาเลยอยู่ตั้งนานไม่มาเอาอันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปนี้แล้วกันเพราะคลิปเนี่ยเห็นภาพชัดนะครับมีคนเคยถามว่าเวลาพี่ทำไมพี่ถึงลงคลิปแพ้นะครับผมเคยลงคลิปแพ้ติดกัน3คลิปติดเลยนะแบบ สมมุติผมลง RoV ทุกวันวันนั้นแพ้วันนั้นแพ้อะไรเงี้ยนั่นเคยนะแพ้3คลิปติดอ่ะก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ไออลิสลิกเตอร์แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้นะครับที่มันแพ้ติดกัน3คลิปเลยบางคนอาจจะถามว่าพี่ลงคลิปแพ้ทำไมบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์มีหลายคนมากนะคิดว่าคลิปแพ้ไม่มีประโยชน์แต่ผมมองว่าผมมองต่างนะผมไม่คิดว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะมันขึ้นอยู่กับคนพากย์มากกว่านะผมว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเพราะผมแพ้ผมก็อธิบายว่าเวลาเราเล่นอย่างนี้เราจะทำเกมให้พลิกเราทำอย่างนี้แต่มันต้องพึ่งทีมด้วยนะถ้าทีมเราแบบไม่สามัคคีมากพอมันก็ชนะไม่ได้อยู่ดี คือมันมีประโยชน์นะคลิปแพ้สำหรับผมที่ผมทำขึ้นอ่ะถ้าใครที่เป็นแฟนคลับผมมานานน่าจะเคยเห็นคลิปแพ้ผมก็น่า จะรู้อะว่ามันไม่ได้ไร้ประโยชน์นะครับอีกอย่างหนึ่งอะเวลาที่เราแพ้มันมีช็อตพลาดของทีมเราหรือว่าช็อตพลาดของทีมตรงข้ามหรือว่าช็อตพลาดอย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ปกปิดถูกป่ะผมไม่ได้ตัดออกเห็นป่ะผมพลาดปุ๊บผมก็บอกตรงๆช็อตนี้ผมพลาดนะอย่าเอาไปทำตามนะแค่เนี้ยผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่าตัดออกนะเพราะว่าการที่ผมเอามาพูดเนี่ยคือผมมีตัวอย่างให้ดูว่ามันพลาดแบบไหนคือเราไม่ได้มอง map ดีแล้วว่าตัวป่าเขาอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรพวกเนี้ยมันก็พลาดทุกคนก็อย่าเอาไปทำตามนะก็ดู map เวลาจะบวกจะอะไรเงี้ย ผมคิดว่าการที่มีตัวอย่างให้ดูอ่ะมันเห็นภาพชัดกว่าแล้วมันเป็นประโยชน์มากกว่านะครับสำหรับคนที่ดูไอช็อตเนี้ยยังไงผมก็ต้องหนีคืออยู่ต่อตายหมดแน่นอนผมสู้ไม่ได้เลยตรงนี้เพราะคือตอนนี้เกมมันค่อนข้างแบบจะออกไปทางเสียเปรียบนั่นแหละเพราะว่าเราสู้ทีมเขาไม่ค่อยได้ในช่วง late game เลยในตานี้นะครับเราก็ต้องพยายามทรงๆตัวกันป้อมไปมันก็มีกันไหวบ้างไม่ไหวบ้างอะเนาะ ก็แล้วแต่ครับเราก็กันไปเรื่อยๆมันก็ต้องพึ่งทีมด้วยเพราะเรากัน1 ต่อ 5แน่นอนมันไม่ไหว นะนอกจากทีมเราคนนึงมันจะแบบเอาเพจัดๆแบบตัวพิ้วๆอย่างด้วงเงี้ยเอาเพได้อยู่ ก็ต้องมารอดูกันนะครับตัวอย่างผมนี่ก็ถ้าไม่มี flicker เอาเพน่าจะไม่ออกเพราะว่าฮีโร่ทีมตรงข้ามมันออกไปทางแบบไม่ใช่ตัวให้ผมเตะเล่นง่ายๆอ่ะ <laughs> ว่างั้นเถอะน่าจะต้องมี flicker หลบตุ้นหลบนี่หน่อยก็จะเอาเพได้นะครับตัวนี้ตอนนี้มันยากสำหรับผมยากตรงไหนยากตรงที่ว่าอิฟเน็ตถึกเราไม่มีมูลาเราเตะไม่ตายอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่คิดจะเตะมันอยู่แล้วด้วยเลยไม่ออกมูลานะครับมันกดเนเจอร์เรียมออกมูลายังตีมันตายยากเลยถ้าเราเป็นเอมิลี่ นาคอสถ้าเราเตะมัน 2-3 ทีไม่ตายมันก็หนีเราพ้นฟอเรนติโนแม่งก็หนีเราพ้นเซฟิล่าแม่งก็มีอมตะเอลซูแม่งก็มี ulti หนีคือแบบ มันฮีโร่ทีมเนี้ยจริงๆไม่ได้อยากเลือกเอมิลี่มาตอนแรกผมจะเลือกมาจามากดฟอเรนติโนเว้ยเพราะว่ามาจาก็กดได้เหมือนกันแต่ว่าที่ไม่เลือกมาเพราะว่าเห็นว่า mage มันอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่าวะแก๊กก็ mage แล้วอิลูเมียก็ mage แล้วถึงแม้แก๊กมันจะไม่แรงมากก็เถอะแต่มันก็คือ mage ผมก็เลยเอาเอมิลี่แล้วกันอะงั้นก็อีกอย่างหนึ่งทีมมันก็ตัวล้วงมันก็ค่อนข้างเปราะบางด้วยตัวล้วงเราเป็นแค่คิกแนกตัวเดียวเดี๋ยวไม่มีใครช่วยเขาล้วงนะครับเพราะว่าฮีโร่ทีมข้ามเผื่อกันกันดีไงมันก็ล้วงยากใช่ไหมผมก็เลยเอาเอมิลี่มาช่วยล้วงดีกว่า เท่านั้นแหละคือเอาเอมิลี่มารู้ว่าต้องลำบากตาเนี้ยแต่ก็ ก็ต้องทำใจ เพราะถ้าเกมเสียเปรียบอะยังไงก็โคตรโคตรลำบากเลยการที่จะ kill ตัวอย่างทีมเขาได้เนี่ยนี่เนี่ยไอ้พวกเอลสูอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเกมได้เปรียบจะไม่ลำบากเลยครับ ต่อให้ตัวเขา kill ยาก ถ้าเกมได้เปรียบเรามีโอกาสที่เตะทีเดียวตาย ถ้าเกมนำมากๆนะ ยังไงก็ได้ แต่ถามว่าเกมไม่นำเตะทีเดียวตายได้ไหมได้ ถ้าไปเตะตัวอย่างเอลสูเพราะเอลสูไม่ออกเกาะอยู่แล้ว จะเกมได้เปรียบเสียเปรียบยังไงความถึกเขาก็เท่าเดิมเพราะเขาไม่ออกเกาะ เออนอกจากเวลเขาเพิ่มเกาะมันก็จะเพิ่มนะครับ แต่มันก็แค่นิดหน่อย ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คือหลักการเวลาที่เราจะเลือกตัวก็ดูด้วยว่าตัวเรามันไปแพ้นู่นแพ้นี่หรือเปล่า แต่ตอนนี้มันจะเป็นจริงๆ เพราะผมบอกทีมไว้แล้วว่า ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มเกมเลย แบนไฮยาเตะเธอปล่อยไปฟอเรนติโนเดี๋ยวผมกดเอง มันก็ต้องกดให้ได้อะเออเนี่ยเราเตะสู้ได้เห็นปะแต่นาคอสมาเนี่ย นาคอสยุ่ง <laughs> คือนาคอสช่วยเพื่อน ผมก็ฆ่าไม่ได้อีกเขินเมื่อกี้ แต่จริงๆเมื่อกี้สู้ได้อย่างที่เห็นนะครับ สู้ได้อยู่ ต้นเกมอยู่ไง ไม่ใช่ต้นเกม อันนี้มันกลางประมาณกลางเกมอยู่ยังสู้ได้อยู่ เดี๋ยว late game จริงๆอ่ะ จะอาจจะโดนมันงัด2-3ทีตายได้ แต่ถ้าเราเปิดก่อนก็ยังชนะนะครับ แบบที่ผมบอกไป ตรงนี้กลับมากันบ้านนะครับผมมาไล่นาคอสออกจากบ้านนะครับ แต่ตัวผมแน่นอนแหละมันไล่นาคอสไม่ทันอยู่แล้วเว้ยดวงเก็บได้สวยงามรอมันเกิดถ้ามีก่อเกิดเตะรอเลยแต่แม่งก็ยังไม่ทันเว้ยนี่อยากให้ดูช็อตนี้มากกว่า มาได้1-1แล้วมันไล่ตบดวงอยู่ อย่าทำเพื่อนเราเตะปังปัง ตุ้ม <laughs> คือแบบผมชอบนะ มันรู้สึกสะใจเวลาที่แบบศัตรูอยู่ตัวเดียวอย่างฟอเรนติโนเมื่อกี้แล้วเราเตะแล้วมันติดคีย์อ่ะมันลดแบบวืบหนึ่งหายไปเลย มันรู้สึกแบบสะใจนะเออว่ะเฮ้ยเจ๋งดีไว้ตัวนี้ แต่อย่างที่บอก มันเนี่ย อิฟเน็ต flicker ข้ามคือก็ตามไม่ได้ละ ข้อเสียคือ mobility อาจจะต่ำไปหน่อยครับ แต่ก็นั่นแหละถ้า mobility มันสูงมันก็จะโกงนะ เพราะว่ามันมี passive ที่ตีแรงได้มากขึ้นได้มากถึง 50%นะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ตีแรงขึ้น 50%เนี่ย ถ้าสมมุติตัวมันยังเป็นแบบพิ้วๆเร็วๆ แบบพวก assassin อีก มันก็คงจะโกง มันคงจะเป็นตัว damage ที่ แรงนะครับ แล้วก็พิ้วด้วย ก็อาจจะโกงเกินไปเดี๋ยวเรามาเจาะเรื่องไอ้นี่ดีกว่า เผื่อเป็นแนวทางการแบน บางคนอาจจะถาม ต้นข้อคลิปผมบอกไปใช่ไหมว่า ปล่อยมาเถอะฟอเรนติโนเดี๋ยวผมกดเอง แบนไฮยาเตะดีกว่า เพราะผมบอกว่าไฮยาเตะมันน่ารำคาญ ฟอเรนติโนอาจจะ1-1เก่งกว่าก็จริงในมุมของตัวระยะไกลที่สู้กับ fighter ด้วยกันเองหรือว่าแทงนะครับ แต่ว่าไฮยาเตะอะ แต่มันไม่น่ารำคาญเท่าไฮยาเตะไง คือไฮยาเตะมันน่ารำคาญทั้ง ulti ทั้งดาวกระจาย skill หนึ่งมันอะตอน teamfight อะแม่งปาตอดได้เรื่อยๆ แล้ว ulti แม่งยังมีสิทธิ์พลิกเกมในชุดเดียวด้วย คือฟอเรนติโนมันก็พลิกเกมได้มัน4-1 5-1ได้ แต่ว่า มันพูดถึงเราลุมอะมันก็ยัง มันก็มีโอกาสนั่นแหละ แต่ว่า เขาเรียกว่าไงไฮยาเตะมันชุดเดียวมันชุดเดียวเราไม่สามารถเราแบบแทบเลือกไม่ได้เลยนะ ให้เราเล่นแบบเขาเรียกว่า เหมือนให้เราเล่นยังไง มันไม่มีโอกาสเลือกอ่ะคือโดนปุ๊บมันก็คือโดน ถ้าเราไม่มี skill cancel ulti มันคือจบ คือโดน ulti มันตายหมด5ตัวอะไรเงี้ยก็มีก็เป็นไปได้ และ skill หนึ่งนี่อย่างที่บอกน่ารำคาญ เกมเสียเปรียบมันก็ต่อได้ อย่างน้อยฟลอเรนติโน่อะถ้าเกมเสียเปรียบหรือโดนกดอะในกรณีเนี้ยเกมเสียเปรียบหรือโดนกดแบบเนี้ย มันก็ยังแบบ ไออย่างที่ทุกคนเห็นใช่ไหมมันก็ยังแบบพอเอาลง แต่ถ้าเป็นไฮยาเตะเกมเสียเปรียบอะ มันด้วยความที่ว่า skill มันระยะไกลไงยังไงมันก็กันป้อมได้ ยังไงมันก็ตอดเราได้ ยังไงมันก็น่ารำคาญอยู่ดีฟลอเรนติโนเกมเสียเปรียบปุ๊บมันไม่น่ารำคาญเพราะว่าเราสามารถเอามันลงได้ง่ายขึ้น อันนี้คือเหตุผลนะครับ สรุปคือมันน่ารำคาญกว่ากันนั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ปล่อยฟลอเรนติโนมาดีกว่าแบนไฮยาเตะไปเถอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมช็อตนี้ด้วงน่าจะเอาเพย์มั้ง ปรับทุ่มไปครับนาคอสหลบได้ครับผมแต่ก็ยังโดนอยู่ครับพานิ slow และตีครับผมแต่ตีไม่ถึงนะครับผมจังหวะนี้มี Dark Blessing มาครับ Dark Blessing ขึ้นมาแล้วครับผมแต่ว่าสามารถเอาเอลสุลงไปได้ครับผมและทุ่มใส่นาคอสสวนไปเมื่อกี้ทำให้นาคอสเสียชีวิตไปนะครับผมและยังไงยังต่อครับผมนี่โคตรเอาเพย์ ยังต่อด้วงยังต่ออิฟเน็ตได้ต่อนะครับผมเนื่องจากมีเกาะเกิดมานะเราก็เกิดมาแล้วครับก็เลยมาช่วยนะครับต้องขอบคุณด้วงจริงๆช็อตนี้เราค่อนข้างพลิกได้เพราะด้วงครับแล้วถามว่าช็อตเนี้ยด้วงตายแล้ว ผมยอมให้มันรอดไปได้เหรอเพื่อนเอาขนาดนั้นแล้วไม่มันต้องตามนี่ slow ด้วย skill หนึ่งเรื่อยๆไล่เตะไล่เตะไล่เตะ ยอมให้มันรอดไปไม่ได้ครับ มันต้องจบบ้านแล้วช็อตนี้ นะถ้าปล่อยมันรอดมันจะไปเป็นพิษภัยตอนที่เราไปขึ้นบ้านมันนะครับ และด้วงมันก็ใส่ขนาดนั้นแล้วด้วย คือมันทำไว้เลือดไว้เหลือน้อยแล้ว มันยอมไม่ได้จริงๆเลยพยายามไล่มันนะครับ สุดท้ายก็ได้นะ ถือว่าคุ้มไป ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับสำหรับช็อตนี้เนาะ ไอช็อตแรกจบไม่ได้แต่ creep แม่งไม่เข้าป้อมเลยจบไม่ได้ ทีมเขากัน creep ดี ฟลอเรนติโน ulti หนีไปแล้วครับผม เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มี ulti ลด damage ทีมเรานะครับ โอ้ย เตะ2007ทีเดียวตาย ในนี่ตีแต่ป้อมนะครับ นี่สั่งเพื่อนเลยนะ ตีแต่ป้อมทันนะครับผม ก็จบเป็นชัยชนะไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นของผมนะครับ ไม่ถูกใจอะไรก็ขอโทษด้วย อ่ะทิ้งท้ายหน่อย บางคนอาจจะถามฟลอเรนติโนยังเก่งอยู่ไหม ผมบอกว่ายังเก่งอยู่ครับ ยังผมเก่งในมุมหนึ่งหนึ่งอ่ะ เรื่องหนึ่งหนึ่งอ่ะ ผมมองว่ายังเก่งอยู่ แต่ต้นเกมอ่ะ มันจะทำ damage ได้เบาลงกับพวกตัว fighter แล้วก็แทงนะครับ เพราะมัน nerf เปอร์เซ็นต์ลงมาเนาะ มันก็อาจจะลำบากกว่าเมื่อก่อนนิดหน่อยนะครับ แต่คิดว่ายังเก่งอยู่นะครับ ถ้าคนเล่นเป็นเนาะ โอเค bye bye ครับ